บมจ.บางกอกเชนฮอสพิทอลนะคะหรือ บี ซี เอช ทุ่มงบกว่า สามร้อย ล้านบาทจับมือบริษัทศูนย์วิจัยและรักษามะเร็งกรุงเทพจำกัด เปิดคลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมรังสีรักษาเกษมราษฎร์อารี ศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งแรกในจังหวัดนนทบุรี ที่มีบริการด้านรังสีรักษาครบวงจร โดยเครื่องมือที่ทันสมัยตลอดกระบวนการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจำลองการรักษาด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูงที่สามารถให้การรักษาที่หลากหลาย รองรับผู้ป่วยมะเร็งที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกปี และผู้ป่วยในเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่มีโควต้าผู้ประกันตนประกันสังคมมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งมีคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งทั้งหมดนะคะ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน และต้องได้รับการฉายแสงนะคะ และฝังแร่ถึง เก้าพันแปดร้อยสิบห้า ครั้ง โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือ บี ซี เอช และประธานกรรมการบริษัทศูนย์มะเร็งรังสีรักษาเกษมราษฎร์อารีจำกัด เข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ อของ บี ซี เอช เนี่ยเราได้เปิดศูนย์รังสีรักษาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งโดยเฉพาะนะครับ ประกอบไปด้วยการฉายแสงการฝังแร่มะเร็งปากมดลูกอะไรพวกนี้นะครับ จะกลายเป็นศูนย์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ และก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์รังสีรักษาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าระยะหลังๆเนี่ยเขากลัวจะแพร่กระจายไปที่อื่น ก็จะต้องมาฉายแสงหรือมะเร็งเต้านมก็ต้องมาฉายแสงนะครับ แล้วก็หรือให้เคมีบำบัด แต่เครื่องมือที่เราลงเพื่อฉายแสงแล้วก็ไป cover มะเร็งปากมดลูกคือฝังแร่ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นที่เดียวที่มีฝังแร่ด้วยบางที่ไม่มีนะครับ แต่เครื่องมือเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด มันจะทำให้จำนวนผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งในเครือเราเนี่ย โดยเฉพาะผู้ป่วยประกันสังคมเนี่ยนะครับล้านกว่าคนเนี่ยเป็นมะเร็ง หกเจ็ด พันคน ซึ่งจะต้องมาใช้บริการที่นี่ ข้อดีกับบริษัทก็คือว่าคนไข้อะสะดวกที่สุดสำหรับผู้ป่วย แล้วมันเป็นจบจบในตัวเราเองไม่ต้องส่ง ไม่ต้องเสียค่าเดินทางก็จบอยู่ที่เรานะครับ แล้วสำหรับตลาดจะกว้างมาก เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยและเขาได้ ออกโปรเจกต์ Cancer Anywhere มะเร็งรักษาได้ทุกที่เป็นการ unlock เพราะฉะนั้นตลาดพวกนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกันตน และก็จะเป็นตลาดของอ่า โครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ หรือ ยู ซี และก็ตลาดของข้าราชการ ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะสมัครเข้าไปในสามกองทุน นั่นหมายถึงรองรับในบริเวณกรุงเทพปริมณฑลหรือที่ใกล้เคียงที่จะส่งมา ส่วนในโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วย ทั้งในเครือและนอกเครือนะครับ ให้มาที่นี่เราตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านสังเกตเห็นไหมว่ามันเป็นคลินิกเวชกรรมรังสีรักษา แต่เราเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดว่ามีที่จอดรถได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คันที่ตัวเอง ไม่ต้องไปเบียดกันตามถนนนะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เราต้องสมัครครับ เราต้องเราต้องสมัครนะครับ คือหลังจากนี้วันนี้เราทำบุญเพื่อเอาฤกษ์นะครับ แล้วเราก็สมัครเข้าไปที่ ยู ซี เราต้องทำระบบคุณภาพก่อน แล้วก็ประกันสังคมเราทำเป็น super contractor ให้โรงพยาบาลในประกันสังคมส่งมานะครับ แล้วก็ข้าราชการเราก็ต้องมีระบบคุณภาพ ซึ่งประมาณอีกหนึ่งเดือนระบบคุณภาพเราก็น่าจะจบ มันเป็นเงื่อนไข แล้วทั้งคนไทยทั้งหมดที่จะเข้าได้แล้ว นะเข้าได้หมายถึงว่าโรงพยาบาลก็ไปเบิกตามสิทธิ์ของเขา ก็เป็นความสะดวกสบายของผู้ป่วย เออปกติปกติไอตัวเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันจะมีการขึ้นรูป มันมี ซี ที อยู่แล้ว ขึ้นรูปว่าควรจะตำแหน่งไหน เพราะว่ากลัวมันหลบซ่อนอยู่ฉะนั้นเครื่องมือมันจะละเอียดมาก นะครับ แล้วก็เราเตรียมลงขนาดนี้หนึ่งเครื่อง แล้วเราจะดูว่าประมาณหกเดือน ถ้าสมมุติว่าคนไข้เยอะมากจะต้องลงเครื่องที่สองทันที จะต้องลงเครื่องที่สองนะครับ จริงๆก็ก็ก็เรียนนะครับ ในเครือเราเนี่ยเราพัฒนาในเรื่องของการรักษา โดยเฉพาะสำหรับคนไทย แล้วก็มีต้องต้องเรียนว่ามีส่วนต่างชาติอยู่ด้วยนะครับ ที่จะเข้ามารักษากับเรานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราพยายามอำนวยความสะดวก แม้กับกองทุนพื้นฐานเนี่ยท่านก็ สะดวกสบายคือให้เราเนี่ยไปเบิก ท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ คล้ายๆกับหลายๆกองทุน ซึ่งอันนี้เราเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาระยะหลังๆนะฮะเรามีอีก part หนึ่งที่เรา innovation ขึ้นมาคือเจอก่อนรักษาก่อนจบก่อนไม่ต้องมาทำพวกนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อันนี้เป็นศูนย์ที่จบ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นมะเร็งทุกมะเร็งนะครับ ทุกมะเร็ง และก็สะดวกสบายมากนะครับ สถานที่ก็สะดวกสบายกว้างขวางนะครับ แล้วก็อยู่ในกรุงเทพอยู่ในนนทบุรีก็เขตกรุงเทพนะครับ ไม่ต้องไปไกล เพราะสมัยก่อนนี้ต้องส่งตัวไปที่ไหนก็ไม่รู้ อย่างเชียงรายต้องส่งไปลำปางเนี่ยคนไข้ลำบากมาก นะครับ เราพยายามขยายจุดพวกนี้ออกไปครับ ก็ฝากฝังไว้ด้วยนะครับ เกษมราษฎร์อารี น่าจะทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น มันเป็นการ เป็นจุดที่ดีในการพัฒนาขึ้นมานะครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับการรักษาที่คลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมรังสีรักษาเกษมราษฎร์อารีนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ได้เลยนะคะ